สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีแฟนเพจนะคะ แล้วก็ชาวสองที่น่ารักทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot นะคะ ช่องแห่งการทำนายดวงศาสตร์ตะวันตกนะคะ ผ่านไพ่ยิปซีนะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป ทั่วไปนะคะ รายเดือนนะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ซึ่ง ชาวราศีเมษนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึง 21 เมษายนตามนี้นะคะ คือมันช่วงวันที่จะไม่ค่อยเหมือน จะไม่เหมือนกับบางช่องนะคะ ยังไงดูช่องไหนก็ be flexible ช่องนั้นนะคะ นะ ส่วนใครที่สนใจอยากทราบลัคนานะคะ ที่ทางช่องเน้นคุณก็ไปติดตามดูได้นะคะ ที่ใต้ลิงก์นะคะ จะมีรายละเอียดแนบไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนะ โอเค มาดูดีกว่าว่าภายในเดือนนี้ความเป็นไปของชาวราศีเมษจะมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือน มีนาคมนะคะ ราศีเมษคุณคือหนึ่งใน ธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ นะเป็นคนแบบว่า กล้าหาญน่ะแล้วก็เก่งสัญชาตญาณแบบ มี passion นะคะ ลงมือทำแล้วแบบทำเต็มที่อย่างเงี้ยนะคะ แต่ใจร้อนนิดนึงนะ โอเคนะคะ ขออนุญาต ขอ energy นะคะ เปิดไพ่ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2562 ถ้าใครดูในเดือนมีนาคมที่ คุณช่วงที่คุณดูอยู่นี้ ถ้าเป็นวันเกิดของคุณก็ Happy Birthday นะคะ สุขสันต์วันเกิดนะ ขอให้ทุกคนที่เกิดในช่วงระหว่างนี้มีความสุขมากๆนะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะ Page of Cup นะคะ ใบแรก เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ จะมืดหน่อยเพราะว่าทำตอนกลางคืนนะคะ Page of Cup The Fool ว้าว 8 คทานะคะ 5 ดาบ 5 ถ้วย เลข 5 5 5 ข้างๆคุณนะ แล้วก็ 3 ถ้วยนะคะ 8 เหรียญ Strength 5 เหรียญ 3 เหรียญนะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่เสริมอีกสำรับหนึ่งนะ ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ บางคนบางท่านเป็นช่วงรอคอยข่าว หรือจะได้รับข่าวอะไรจากเด็ก หรือเกี่ยวกับเด็กนะคะ หรือโชคลาภลาภลอยก็ได้นะ แต่มองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของรอคอยข่าวอะไรในเรื่องราวเกี่ยวกับเด็ก หรือ จะมีเด็กนำข่าวมาให้ก็เป็นไปได้นะคะ ในเดือนนี้ The Hermit แล้วก็ Page of Swords นะคะ แล้วก็ 5 คทา 5 ขึ้นมาทั้ง 4 ใบเลยนะ โอเค ชาวราศีเมษนะคะ คุณจะได้รับข่าวนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นข่าวดีในเรื่องของสิ่งที่คุณรอคอยเกี่ยวกับเด็ก นะ แล้วทีเนี้ยมันมีความสำเร็จเข้ามาอย่างฉับพลันนะคะ เนื่องจากว่า ความสำเร็จนี้อาจจะเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวด้วยซ้ำนะคะ อยู่ดีก็ได้ข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นความสำเร็จทั้งในด้านการงาน หรือว่าการเงินหรือความสัมพันธ์นะคะ โดยทั่วไปเลยนะคะ ทีนี้ชาวราศีเมษนะในเร็วนี้คุณจะได้เริ่มต้นอะไรที่ใหม่ๆนะคะ ใหม่สำหรับคุณนะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่นับศูนย์ใหม่เลยอะไรอย่างนี้นะคะ มองเห็นเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ บางคนนะคะ มีการออกมาจากความสัมพันธ์อย่างที่บอกอะตั้งแต่ ปลายปีหรือเปล่านะคะ ชาวราศีเมษนะคะ คุณยังมีความเศร้าอยู่เหมือนอพยพตัวเองออกมานะคะ โดนทำร้าย โดนทอดทิ้งนะคะ โดนแบบ ความเจ็บปวดในใจมันยังเหลืออยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังมีความหวังว่า เอ๊ะ วันพรุ่งนี้มันจะมีอะไรที่ดีกว่าเดิมรอคอยอยู่ข้างหน้า เพราะอยู่ต่อไปนะคะ สถานการณ์คือมันไม่มีอะไรให้เราอยู่ มันไม่มีพื้นที่สำหรับเราแล้วนะคะ คุณเลยอพยพตัวเองออกมา ก็ยังเกิดความเศร้าอยู่นะ คอตกอยู่นะคะ บางคนเนี่ยยังคือข้างๆของคุณเป็นดาบ ไม่รู้เหมือนกันว่าเจอเรื่องอะไรที่สมมุตินะว่า คุณดิวอยู่กับอะไรที่ยากๆ อาจจะเป็นการงาน การติดต่อสื่อสาร หรือแม้แต่บุตรบริวาร หรือคนรักนะคะ ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างยุ่งยาก มันทำให้คุณเหนื่อยมาก คุณต้องใช้เทคนิคในเรื่องของความอ่อนโยนเข้ามาช่วยนะคะ เห็นไหม strength นะคะ ต้องใช้เทคนิคในเรื่องของ จิตใจนะคะ ต้องเอาความดีชนะความชั่วอะไรไปประมาณนี้ ต้องใจเย็นๆนะคะ ชาวราศีเมษ ถึงจะสำเร็จ ทีนี้นะคะ คือบางครั้งคุณก็ยังรู้สึกท้อแท้ โดดเดี่ยวเดียวดายนะ คุณก็ ก้มหน้าอยู่มองสิ่งที่ผ่านมาที่มันล้ม ลงไปแล้วอย่างนี้นะคะ แต่คุณยังมีหวังนะ แค่คุณเงยหน้าขึ้นมาแล้ว สู้อีกสักตั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่ดีรอคอยคุณอยู่ เป็นเมืองใหม่ เป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับคุณอย่างที่บอก การงานจะสำเร็จนะคะ จะได้เลื่อนขั้นนะ บางรายนะคะ มีการแบบ มีคนเห็นในผลงานของคุณนะคะ จะได้ ค่อยๆขยับไปมีความมั่นคงขึ้น อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับงานนะคะ หรือเริ่มต้นงาน นะคะ ใครที่รอคอยงานนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีของคุณนะคะ เดือนนี้ นะ ในการเริ่มต้นงาน หรืออาจจะได้รับข่าวดีในการ คุณสมัครงานไว้เราได้รับเลือก หรืออะไรที่เกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นข่าวดีอยู่แล้วนะคะ ไพ่หน้า energy ของคุณนะ หรืออาจจะแบบได้เซ็นสัญญานะคะ หรือได้เริ่มต้นงาน ซึ่งเป็นอะไรที่ใหม่ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณถนัด นะคะ แล้วคุณสามารถทำมันได้ เลื่อนขั้นมันได้ เพราะว่า ทำได้ดี ผู้ใหญ่เห็นผลงานคุณนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดี แล้วมีการเลื่อนขั้นอย่างที่บอก มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะ 3ถ้วยนะ แม่หมอมองว่าคุณน่าจะได้รับข่าวดีนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งเร็วๆนี้ แล้วมันทำให้คุณรู้สึก ปิติ แล้วก็เหมือนแบบ มีข่าวดีเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะ ให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่มันยากสักนิดหนึ่ง อะไรที่ผ่านมาบางครั้งอ่ะ เราไม่ได้มาโดยง่ายๆนะคะ มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางสิ่งบางอย่างคือ คุณเจอกับเรื่องหนักๆมาเยอะอย่างนี้นะคะ แล้วบางเรื่องในสิ่งที่คุณรอคอยหรือคุณกำลังต่อสู้อยู่เนี่ย มันก็หนักสำหรับคุณอย่างนี้นะคะ แล้วมีไพ่เลข5เลข5อยู่ข้างๆ มันเหมือนบางครั้ง มันจะถูกกดดันนิดนึง หรือกดดันตัวเองนิดนึง อย่างที่บอกมันไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันก็จะสำเร็จอย่างฉับพลัน อย่างอุ๊ย คาดไม่ถึงอย่างนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ มีคนเห็นในผลงานน้องๆนักศึกษาก็การเรียนก็ประสบความสำเร็จนะคะ การเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างนี้นะ หรือการเลื่อนชั้นสอบอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสแหละนะคะ ถ้าใครนะคะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่า การเงินนะคะ อาจจะหนักหน่อยนะคะ งานทำงานหนักสุขภาพไม่ดี หรือมีภาระในเบื้องหลัง มีภาระมาจากอดีตอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ อาจจะ ทำให้คุณรู้สึกแบบ ทุกอย่างโล่งขึ้นอย่างนี้นะคะ การเงิน งานมาเงินก็มานะคะ เพราะว่าเห็น8เหรียญนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการขัดแย้งทะเลาะวิวาทในเรื่องของเด็กก็ได้ เกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะ ระวังจะขัดแย้ง หรือว่ามีปัญหากับบุตรบริวาร หรืออะไรที่ เกิดความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก คุณจะผ่านไปได้อยู่ นะคะ มันเป็นช่วงของการหยุดนิ่งสักพักหนึ่ง ทีนี้นะคะ มันเหมือน ในเรื่องความสัมพันธ์คุณก็จะมีการทะเลาะนะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นในเรื่องของบุตรนะคะ แล้วมีการส่องกันไปส่องกันมา หันหลัง ใครบางคนหันหลังให้คุณนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคนออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะคะ พูดถึงเรื่องความรักนะนี่ บางคนหันหลังเย็นชา เนี่ยเห็นไหม บางคนหันหลังออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ บางคู่นะคะ นี่พูดถึง แต่ในเรื่องคนที่มีครอบครัวนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับบุตรนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ก็จะสานขึ้น มีความอบอุ่นขึ้น มั่นคงขึ้นนะคะ แล้วก็มันมองเห็นถึง หลายแบบหลายอย่างมันเป็น general นะคะ บางคนก็ออกมาจากสถานะความสัมพันธ์ บางคนก็สานต่อ บางคนก็มีการมั่นหมายเกิดขึ้นนะคะ คือคนที่อยู่ราศีเมษก็เยอะนะคะนะ ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างที่พูดมาจะตรงกับคุณเป๊ะๆนะคะ มันจะเป็นบางเรื่องนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น general โดยรวมนะ ทีนี้ ไพ่เลข5ข้างๆอ่ะใช่ไหม5ถ้วยแล้วก็5ดาบ มันเหมือนกดดัน มันเหมือนคนหันหลังนะคะ บางครั้งอ่ะ มันเลยทำให้คุณเหนื่อยนะคะ กับสถานการณ์โดนเหมือนโดนบีบเข้ามานะเลข5เป็นเลขกึ่งกลางนะคะ จะต่ำก็ไม่ต่ำสุด จะสูงก็ไม่สูงสุด มันเลยเหมือนรู้สึก energy ข้างๆโดนบีบนะคะ แล้วมาเจอ5คทาอีกทะเลาะนะ แต่คุณต้องใช้ความอดทนมากๆ เพราะเหมือนคุณต่อสู้อยู่กับสิงโตนะคะ นะ แต่คุณจะเอาชนะไปได้ คุณต้องใช้ความอดทนพิเศษมากในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมษ มีอะไรอีกไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าคุณกังวลอะไรนะคะ อาจจะกังวลในเรื่องของอดีตที่ผ่านมา บางคนอย่างที่บอกจบมาจากอดีตก็ยังมีความทุกข์อยู่นะคะ แต่เรื่องงานของคุณโดดเด่นนะคะจะมีผู้ใหญ่เห็นในผลงานนะคะสรุปอีกที แล้วก็ มีการส่องกันนะคะส่องกันไป ส่องกันมาก็มีนะคะ ราศีเมษคนที่มีอิทธิพลกับคุณนะคะ คนคนนั้นน่าจะเป็น ธาตุลมนะคะธาตุลมก็เมถุนตุลกุมนะคะ หรือ ใครสักคนนะคะถ้าเขาจะมาสนับสนุนคุณจะอยู่ในธาตุดินนะคะ คนที่จะมาให้ข่าวดีของคุณคือธาตุน้ำนะคะ ในลักษณะ อายุน้อยกว่าเราอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้คุณจะได้รับข่าวนะคะ ซึ่งเป็นข่าวดีนะคะในเรื่องงานแล้วก็เรื่องรักด้วยนะ ความรักด้วยนะคะความรักก็จะได้สานต่อความสัมพันธ์นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะสานต่อไม่ได้หยุดอยู่กับที่แล้วนะคะความรักสำหรับ ใครที่ไม่ได้มีปัญหานะคะส่วนคนที่จบออกมาก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของเลข5บีบบังคับนะคะก้มหน้าเศร้าซึมไม่ได้รับความร่วมมือต่อสู้กับสิ่งที่ยากๆอยู่ตอนนี้นะคะทะเลาะเบาะแว้งอยู่ โอเคนะคะชาวราศีเมษยังไงก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ทุกอย่างนะคะชีวิตก็ต้องมีปะปนกันไปนะคะจะมองเห็นว่าราศีเมษยังมีความเศร้าอยู่ในใจอยู่นะคะเครียดคิดมากแต่งานคุณโดดเด่นนะคะงานโดดเด่นได้เริ่มต้นนะคะถือว่าเป็นข่าวดีนะคะมีผู้ใหญ่เห็นในผลงานสำเร็จและนะคะ ความรักก็โดดเด่นใครที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ระวังเรื่องเดียวคือเรื่องของความขัดแย้งนะคะจะเกิดขึ้นเท่านั้นเองนะ ที่มองเห็นก็คือแค่นี้นะคะแล้วก็งานถ้า อีกหนึ่งเรื่อง คุณอย่าหวังอะไรมากเกินไปสมมติว่า ใครที่รับปากว่าจะช่วยแต่ไม่ช่วยอะไรเงี้ยมันจะเกิดขึ้นได้ดังนั้นให้มีแพลน backup ไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะโอเคนะชาวราศีเมษยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามา ติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจกันเลยกันแม่นไม่แม่นยังไงคอมเมนต์ด้วยนะคะโอเคนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะ แล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อข่าวสารในคลิปต่อๆไปนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ